สวัสดีจ้า ตื่นมาก็ตัดหญ้านะคะ เช้านี้ตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งต้นไม้รอบบ้าน เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้ว วันนี้ไม่ได้ส่งข้าวนะคะ วันเสาร์ขอหยุดลุยงานสวนก่อน ขอจัดเรื่องงานผักให้ลงตัว เดี๋ยวค่อยส่งช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าผักสลัดโตไม่ทัน ยาวเร็วมากเลย ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ โอเค พอดูได้อยู่ ทีนี้ก็เป็นงานปัดกวาด ปัดกวาดใส่ถุง โอเค พอดูได้